เราเอาจะก่อนมาเสียงสด
ครับ โอ้ยเด้นางวาสนาซาตาของคอยละพ่อ้ค้าขายน้อยใจน้อยนอนเดียวสิเที่ยวรอส่งลงใต้ไปเหนือ
เสียงสด โอ ยแน่นอนนะครับเด้อ
เพื่อนเอื้อเพื่อสื่อซอยพ่อใครเก็บเอาใจมาเลยถ่ายเทน้ำบ้าน
ของแท้นะครับ
คุณต้องการเสียวอย่างมีไว้ต้องการแนวใดละอื่นใส่อื่นใส่ท่านซื้อหลายผู้ขายก็ลดให้ถามได้ต่อรองบ่เป็นยองซื้อง่ายขายดีมีให้คุณพอใจเบิ่งเอาไปไว้
โอ
ขอบคุณคร้
ยสุดยัอดสุดยอดสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับอยู่ที่ตลาดนัดแยกการช่างครับพี่น้องครับแยกการช่างครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้นะครับคึกคักนะครับ
บ
คึกคักเพราะว่ารถหลายงัวหลายครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็คือเก่าครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องนะครับอัปเดตราคางัวนะครับ ทุกรุ่นทุกไซส์นะครับทุกรุ่นทุกไซส์ทุกรอยครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ ช่วงเช้าๆครับ เข้าตลาดมานะครับพี่น้องครับอ่ะแวะมาเบิงครับพี่น้องครับอันนี้ก็บรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับคิวยาวเหยียดครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับบรุษก็ได้เอางัวเอาควายของเกษตรกรเข้ามาตลาดคือกันนะครับพี่น้องครับเอามาขายให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับแยกออกเป็น2คันนะครับ มื้อนี้นะครับการมีควายนะครับที่ ของทีมงานบรุษเอามานะครับพี่น้องครับ
ช่วยเล่าเด้นะโอ้
ก็เกิดความตกใจนะครับพี่น้องครับลงจากรถแล้วเพิ่นก็ได้ไป ส้นรถนะครับของนายฮ้อยท่านอื่นนะครับส่วน2คันนะครับก็มีการชดใช้ค่าเสียหายกันไปครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับพี่น้องครับคันงัวควายนะครับถ้าคิดว่ามันดื้อนะครับก็บ่ควรเอาลงจากรถนะครับพี่น้องครับแต่ว่าจากการสอบถาม
ป่วยส้นรถครับพี่น้องครับก็เสียให้เพิ่นเรียบร้อยครับพี่น้องเคลียร์กัน นะครับ บ่แม่นผู้ใดอยากให้มันเกิดเด้อครับเด้อ
เจ้าของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ว่ามันบ่ดื้อมันบ่หยังนะครับพี่น้องครับอาจจะเกิด
มันก็ เป็นริ้วเป็นรอยครับเพิ่นว่า
ความตกใจอย่างอื่นนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อครับพี่น้องครับ
เออ เพิ่นว่าเป็นริ้วเป็นรอยครับก็ได้ซอยเพิ่นนะครับส้นสองคันนะครับอีกคันหนึ่งก็ บ่ทันได้คุยกันนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็ มีน้ำใจให้ครับพี่น้องครับเพิ่นมีน้ำใจให้
หันไปหัน ต้นนั้นไปลงไม่นั่น
นี่ครับพี่น้องช่วยกันอาชีพเดียวกันครับพี่น้องครับเพิ่น เอาสองคันครับ
ครับพี่น้องครับโค คุณเดี่ยวครับพี่น้องครับโคขนองฟาร์มครับพี่น้องครับจาก เพชรบุรีนะครับเด้อเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับพี่น้องครับไปเอิญมาสัมผัสโดยเฉพาะนะครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นยังไงครับตลาดวันนี้
ตลาดวันนี้ก็เอาวัวเยอะครับแต่ก็ราคาแรง
ราคาแรง
ราคาแรงเหมือนเดิม
ราคาแรงเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับวัวเยอะนะครับพี่น้องครับตามที่คุณเดียวเพิ่นว่านะครับพี่น้อง
ได้วัวน้อยครับวันนี้
ได้วัวน้อยอ๋อได้กี่ตัวครับวันนี้
ตั้งแต่เมื่อเย็นวาได้วัว17ตัวเอง
ได้17ตัวจริงๆแล้วเราต้องเยอะกว่านี้นะ
จริงๆแล้วก็เบียดเบียด40แหละ
เบียดเบียด40นะครับแสดงว่า ราคาแข็งซื้อไม่ได้
ราคาแข่งเยอะครับ
ราคาแข็งซื้อไม่ได้นะครับพี่น้องครับ
วัวตัวเมียเยอะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นวัวตัวเมีย
ครับ
นะครับแล้วก็วัวสเปคน้อย
วัวสเปคน้อย
วัวสเปคน้อยนะครับทำให้ซื้อยากครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ ซื้อยากครับคนเดียวบ่ได้ใครบ่ได้ของครับมื้ออื่นก็คงสิ
เดี๋ยวก็ไปรูดที่อุบลนั่นแหละ
ไปต่ออยู่อุบลนะครับพี่น้อง
ก็อุบล
ครับ คันบ่พออุบลก็ต่อ อุทุมพรต่อ อุทุมพรต่อไหมหรือว่ากลับเลย
ไม่กลับเลยครับ
กลับเลยได้มากได้น้อยก็คือต้องกลับ
ครับ
ต้อง
อุบลน่าจะได้อยู่ประมาณสัก20-30น่าจะได้อยู่
อ๋อ นั่นเป็นรุ่นต่ออยู่อุบลครับพี่น้องครับขุนเดียวนะครับพี่น้องครับนี่ละว่าสเปคครับพี่น้องครับนี่ว่าสเปคของเพิ่นนะครับเด้อนี่สเปคของคุณเดียวนะครับพี่น้องครับเป็นวัว ลอยหมื่นพันนะครับไปหอด15,000นะครับพี่น้องครับร้อยสเปคอ้าวฝากเบอร์ให้สาวๆหน่อย
ครับ
ครับ
0860210772 ครับ
ครับผมผู้ใดอยากไปเลี้ยงงัว
โทรได้ ตลอด24
ครับ ผู้ใดอยากไปเลี้ยงงัวนำคุณเดียวเด้อครับเด้อโคขนองฟาร์มเด้อ
จะไปเลี้ยงวัวด้วยก็ไปตามไปยันเพชรได้นะ
ตามไปยังไม่ได้
ไปช่วยใส่อาหารวัวหน่อย
ครับผมอ่ะมันหมานครับวันนี้ครับครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
อ้าวเบิ่งงัวงามเพิ่นว่า
งัวงามราคาย่อมเยา
งัวเลือดลอย งัวเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับวัวเลือดร้อยอ้าวเท่าใดนี่ว่างัวเลือดร้อยนี่
ว่า8,000
8,000เพียง
8,000ซื่อๆนี่
8,000นะครับพี่น้องครับ
บ่อนขายก็มีต่อได้
บัดนี้บอนห้อง
บ่อนห้อง
บอนห้องนะครับพี่น้องครับห้องไว้8,000เด้อครับแม่ลูกหรือว่าแม่จังไดนี่
แม่เดียวนี่ล่ะ
แม่เดียวเพิ่นขึ้นเนาะนี่
มันขึ้นแล้วพร้อมผสมเลย
เพิ่นขึ้นพร้อมผสมมาไปนี่ตำเติงเลย
งัวกำลังได้ลูกตัวเดียว
งัวกำลังได้ลูกตัวเดียวเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับงัวได้ลูกตัวเดียวมื้อนี้เอามาจักตัวปะ
เอามาสาม
สามไซส์ของเฮาอีก ใหญ่ๆนี่บ่
หมองัวหน่อย
งัวน้อยตัวใด
ผู้
ในๆพุ่น
เขาๆ
โอ้พุ่นนะครับพี่น้องครับตัวนั้นว่าเท่าใดในๆไกลๆพุ่น
ตัวนั้น15,000
15,000พุ่นนะครับพี่น้องครับ
ต่อได้อีก
เอาต่อรองได้เนาะ นะครับ
งัวขาวสงกรานต์พอดี
วัวขาวโอ้แม่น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 พุ่นนะครับพี่น้องครับงัวนะ นี่ครับพี่น้องครับงัวเพิ่นพุ่นแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่นเอิ้นมองห้อง8,000ครับพี่น้องครับแต่ว่ามองขายก็มีนะครับพี่น้องครับ วัว แม่นะครับแม่เดียวๆพร้อมผสมเอาฝากเบอร์ให้เพิ่นนะเพื่อพี่น้องมันอยากได้นำ นี่นะครับเจ้าของงัวเพิ่นนะครับเด้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเบิ่งโพยเบอร์โทรศัพท์ก่อน
ยังที่ไม่จำมือบ่ได้เด้แต่ว่าเขียนมาอยู่เต็มกัน
ครับอ่ะ
092
092
553
ครับ
2142
ครับผมนี่ละในหอยมันจะใส่นอ
มาตรการถล่ม
กันทะล่มบานเฮานี่ตา
แมน
นี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้นำเพิ่นเด้อโทรมาหาเพิ่นได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาพี่พน้องนะครับย่างเลาะมาฝั่งนี้นะครับทางอุดหอยอุดกำลังขายงัวครับพี่น้องครับ เออ 20,500นะครับอุ้ยแม่ใหญ่บักใหญ่เลยล่ะโอ้อย่าเหตุกันอย่าเหตุกัน 20,500นะครับพี่น้องครับมันเป็นโอ้ยแม่ใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับ งัว นี่ครับพี่น้องครับ
คนเวียดตายผมย่างแบบคนเวียด
บ่ยั่งดอกเพิ่นว่า
คนเวียดตาย
20,000 นะครับพี่น้องครับ
เออโอเคแล้วผู้ขายผมโอเคนะ
นี่ครับพี่น้องครับโอ้นี่วัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
ตาย
วัวใหญ่ๆครับนี่หางอุดว่าเท่าไหร่ก่อน
เดี๋ยวน้ำเพิ่น 20,500 เพิ่นให้ 19,500
20,500 เพิ่นให้15,000 9,500นะครับพี่น้องครับ
9,500เพิ่นให้บ่ได้ลูกทุน
บ่ได้นะครับบ่ทันได้ขายให้กันนะครับพี่น้องครับหอยอุด ยังต่อรองกันอยู่ครับ นี่เป็นยังไงเวี
Việt
ยดสู้ตาย
เวียดสิตายแล้ว Việt sắp tái rồi.
<laughs> นี่ครับเวียดนาม
มันแพงหลาย แพงหลาย
นี่นะครับจนกระเป๋าขาดเบิดแล้วครับพี่น้องครับเวียดนาม กระเป๋าก็ขาดหมดแล้วนะนี่
แบบปัญหาnày
8,500นะครับพี่น้องครับเป็นให้ 18,500
Mà 25,500 này.
25,500นะครับมองเพิ่นอยากได้นะครับขาดกันบ่หลายนะครับพี่น้องครับ อ่ะต่อรองกันอยู่ทั้งพี่กับเวียดคือเก่านะครับพี่น้องครับ ทั้งนี้กับเวียดคือเก่าครับพี่น้องครับ เวียดเต็มสนามนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เวียดคือเก่านะครับ มันไหมนี่
Anh Thiên
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
Cửa hàng ở 19 9 đến 19 8 gì đó có đi thua rồi. Con này cáo dài hơn lỗi khác.
ครับ
สวัสดีครับเบอร์นี้ได้ตัวครับเบอร์นี้ได้กี่ตัว
8-9 ตัวแล้วครับ
8-9 ตัวเป็นรอยไหนครับ
114,000 15,000ครับ
14,000 15,000เนาะสเปคยังไงวันนี้
แก่ๆพี่
แก่ๆนะ ขอแก่ๆนะครับตัวผู้แก่ๆนะครับลงไหนครับผม
ลงราชบุรีครับ
ราชบุรีครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับพี่น้องนายห่างจากราชบุรีนะครับหนุ่มหล่อนะครับมาหาสื่องัวหอดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเมื่อนี้บรรยากาศก็คึกคักเอาวัวเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
วัวเยอะพี่
วัวเยอะเนาะราคา
ราคาก็ พอซื้อได้พี่ราคา
พอซื้อได้เนาะ นะครับวันนี้ราคาพอซื้อได้นะครับพี่น้องครับอ่ะผู้ใดอยากขายงัวให้อยากได้งัวน้ำเอาฝากเบอร์ให้เพื่อนนะครับ
098
ครับผม
026
ครับผม
6849ครับ
ครับผมอ่ะเมื่อนี้นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากขายงัวเด้อครับตัวผู้แก่ๆนะครับพี่น้องครับโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผมอ่ะมันๆครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอคนดังในโซเชียลเด้อครับเด้อนี่พ่อใหญ่เดวิดนะครับผมติดตามเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องครับได้ยินว่าออกอัลบั้มแล้วเด้
ครับ
แสดงว่าผมเป็น FC ตัวจริงแม่นบ่
อาจารย์จินนี่ครับ
อาจารย์จินนี่เนาะ
เป็น
เป็นจังไดมื้อนี้มาหยังแน่มื้อนี้
โอ้มาซื้องัวแล้วครับ
มาซื้องัว มาซื้องัวร้อย
สี่แยกการช่างกันทะลัก
ครับผมร้อยใดร้อยใดมื้อนี้
กับ หมื่นน้อยๆนะครับครับไต่หมื่น
มื้อหน่อยๆ งัวผู้งัวแม่
งัวแม่ครับ
งัวแม่งัวโค้ง
บัวครับเมื่อวันครับ
งัวอ้วนอ๋อเอางัวอ้วนนะครับพี่น้องครับ งัวอ้วนมื้อนี้นะครับ พ่อใหญ่เดวิดนะครับเด้อลุงเดวิดนะครับเอาโซ่ลีลาเบิ่งแต่ก่อนมึงเอาค่อยๆเอาค่อยๆบ่ให้ปืนอย่างนี้นำ เอา
โอ้มัน
เอาอันนั้นเด้อ ไอ้หนุ่มขายฟอย
บอกมาแห้ง
แมนไอ้หนุ่มขายฟอย เอา
โอ้ถ้าเบิ่งถ้าฟังแน่ YouTube นะ
บอเอาเซิร์ฟเอาเซิร์ฟเบิ่งก่อนเพราะว่าเพื่อ FC เพิ่นเบิ่งเพื่อกะสิโปรโมทลุงเดวิดได้เนี่ย
อ๋อ แม่นอยู่
โปรโมทได้เนี่ย
ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ตามไลน์
นี่กำลังให้เราเอาจักก่อนมาเอาเสียงสด
ครับ โอ
เสียงสด้
ยเด้นางวาสนาซาตาของคอยละพ่อ้ค้าขายฟอยใจน้อยนอนเดียวสิเที่ยวรอส่งลงไตไปเหนือเพื่อนเอื้อเพื่อสื่อซอยพอใครเก็บเอาใจมาเลยถ่ายที่น้ำบ้านคุณต้องการเสียวอย่างมีไว้ต้องการแนวใดละอื่นใส่อื่นใส่ท่านซื้อหลายผู้ขายก็ลดให้ถามได้ต่อรองบ่เป็นยองซื้อง่ายขายดีมีให้คุณพอใจเบิ่งเอาไปไว้
โอ ยแน่นอนนะครับเด้อ ของแท้นะครับ โอ
ขอบคุณคร้
ยสุดยัอดสุดยอดสุดยอดเอาฝากติดตามนะฝากติดตามลุงนะ
บ ครับติดตามที่ภูไทยเรคคอร์ดนะครับ
ครับผม
ภูไทยมิวสิกนะครับ
ครับ ไอ้หนุ่มขายพลอย
ไอ้หนุ่มขายฟอยครับ
ครับ10 เพลงผมเอามีเพลงไหนเนี่ย
มีไอ้หนุ่มขายฟอยปลากับปลาแล้วก็ ชีวิตในห้อย
เอาชีวิตในห้อยเอาเกินเกินในชีวิตในห้อยนะ
แล้วก็
ไอ้หนุ่มขายงัวไอ้หนุ่มขายงัว
ชีวิตในห้อยกับมามวนขึ้นกันได้เพลงเนี่ยเอาเกินเกินเอาไตเติ้ลบ้าง
เพื่อ กับพี่กับน้องเขาเป็นในห้อยนะครับเพื่อพี่ผมกะนี่แหละเป็นในห้อยเพลงผม
ครับ เป็นในห้อย โอ้สุดยอดเอาอีกเบิ้งอีกเบิ้ง
โอ้เจ้าดีนะ
เอาอีกเพลง
เอออีกเจ้าเพลงเอาอีกเจ้าเพลงเอาอีกเพลง
ชีวิตนายห้อยหลายร้อยตลาดเมื่อมีโอกาสพวกเราก็ไปได้แน่ขาดแน่ แบ่งผลกำไรแบ่งปันกันไปสู่มาหลายปีซื้อง่ายขายดีมีคนอื่นนายห้างมาเดินมาจางถือสมุดบัญชี แอปเป็นเสียใหญ่ก็ฉีดพ่นป้องสีกลยุทธ์วิธีหากินขั้นไป ราคาวัวพุ่งก็รุ่งโรจน์โชติช่วงจับเชือกเป็นพวงเอามาผูกขายซื้อเต็มคันรถก็ขายหมดเร็วไวแบ่งปันกำไรน่าชื่นตาบานอาซ้ำนี่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งตีละพี่น้องงัวเขามาหลายแห่งนะครับงัวล้นตลาดครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆ
นี่ ล้นเลยล่ะครับพี่น้องครับ เขาออกบ่ได้เลย
บ้านเฮากับพ่อแล้วนะ หลายแล้วมันเกินกำลังแล้ว แม่น
มาอีกแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม ห้างหล่อนะครับพี่น้องครับวันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
ได้9 ตัว
ได้9 ตัวสเปค
สเปคหมูสั้น
หมูสั้น
หมูสั้นหน้าแก่
เป็น หน้าแก่นะไทยๆหน่อยนะ
ไม่ต้องไทยมาก
เอาไม่ต้องไทยมากนะ
ติดประมาณ
ติดบามันนะครับพี่น้องครับ วันนี้มายังหล่อเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเอาเรื่องไก่เป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อย
ไก่ดีครับ
ไก่ดีนะ
กำลังดี
<laughs> กำลังดีนะไก่ก็กำลังดีนะครับวัวก็กำลังดีนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากขายงัวให้เอาฝากเบอร์ให้เพิ่นนะครับ
064
ครับผม
304 6890
ครับ ครับผมเอาเป็นยังไงฝั่งโน้นเป็นยังไง
ฝั่งเพชรเป็นยังไงบ้าง
ขายดีครับวัวอ้วน
วัวอ้วนพอได้นะ พอขยับขยื่นได้นะวัวอ้วนนะแต่วัวจ่อยวัวผอมก็
ราคาก็ดี
ราคาแพงขึ้นอยู่แพงขึ้นนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากขายงัวนะครับให้ห่างท็อปคนรอด้วยครับเด้อเอาเบอร์ฝากอีกอย่าง ฝากแล้ว <laughs> สาวๆห้ามโทรนะ <laughs> เดี๋ยวเป็นเรื่องครับพี่น้องครับเอามันๆครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับมาอยู่ด้าน หน้าเลยนะครับด้านกลางสนามครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับ เลาะเบิงเด้อครับเด้อ เลาะเบิงโซนทั้งผีครับพี่น้องครับหลังจากที่ ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่า หัวควายตื่นนะครับแลนสวัสดีครับผม ตื่นนะครับพี่น้องครับควายตื่น แลนอยู่นะ อ๋อซื้อบัวเสร็จแล้วคืนกันนะครับพี่น้องครับอ่ะ
เนี่ยตัวไหนอ่ะ
ตามจริงมันต้องเสีย500นะ
แปด
อ๋อในโคมนี่แล้วว่าจะให้กำไรจะแม่ลูกเนี่ย
8,500
นั่นแหละ8,500
เอาบ่ได้ให้เงินไว้บ่
8,500
ไม่ได้เอาไว้ก็เขียนใบให้
เอา
ซื้อวัวได้แม่ลูก8,500เขาไม่เอา
เขาไม่เอานะครับ
ต่อกันยังเหนื่อย
ต่ออย่างเหนื่อยครับพี่น้องครับ
สุดท้ายเขาไม่เอา
สุดท้าย
แต่ว่าเขียนโพยให้แล้วเขียนบิลให้แล้ว
เขียนบิลให้แล้ว
ตามจริงต้องเสีย500นะ
ครับ
เพราะว่ามันงัวตัวนั้นมันขายได้อยู่
แต่ว่ามันเป็นพว
ขายได้ 9,500อยู่
กกัน
อ่า
เขาน่าจะขายคนอื่นได้แล้วมั้งผมก็ไม่รู้
อ่า
เพราะว่าตอนที่ผมซื้อเขาไปอยู่หลายคนไง
ครับ
ก็ธรรมดาพวกกัน
พวกกันนะครับ
ยวนกันได้ขอเขา 20 บาทพอผมเอาถึง500หรอก
ยวนยวน เอา20 บาทนะครับพี่น้อง <laughs> พอได้ค่าเอ็มร้อย
ใช่ครับ
ค่าน้ำลายครับพี่น้องครับเอาเป็นยังไงวันนี้
วันนี้มันผมกำลังมาไม่ถึงชั่วโมงเลยซื้อวัวได้หลายตัวแล้วพี่
อ๋อได้6-7 ตัวแล้ว
ได้วัว6 ตัวแล้ว
ได้วัว6 ตัวแล้วนะครับพี่น้องครับ
ใช่พี่มาไม่ถึงชั่วโมงเลย
มาไม่ถึงชั่วโมงนะครับแสดงว่าวันนี้ราคาร่วงนะ
ใช่ราคาร่วงกว่าส้มปล่อยเมื่อวานแพงผมได้วัวตัวเดียวเอง
แล้ว โอ้โม
ขนาดรถมาเอาวัวด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้วัว
ไม่ได้วัวนะครับวันนี้ได้ตัวเดียวครับพี่น้องครับได้
เมื่อวาน
พอเมื่อวาน <laughs> เมื่อนี้นะครับเมื่อวันนี้ก็วันนี้สเปคไหน
วันนี้ได้6 ตัวแล้วสเปคผมซื้อ
วันนี้ วัวโครง
วัวโครงเหมือนเดิมแล้วก็แม่ลูกนั่นแม่ลูกเลย
เน้นแม่ลูกนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัวผู้หมื่นนิด
หมื่นนิดๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละสเปคสเปคนะครับสเปคหมื่นนิดๆนะครับพี่น้องครับ
ๆใช่ครับ เท่าแก่สั่งมาเยอะครับ
เท่าแก่สั่งมาเยอะนะครับเพราะเป็นงัวโค้งนะครับเด้อแต่ว่าช่วงนี้
ใช่ 5 เจ้าเขาให้ซื้อให้ไม่รู้จะซื้อให้ใครงงหมดแล้ว
นี่นะครับช่วงนี้
ซื้อตามออเดอร์เขาโอนมาเงินมาให้ครับ
นะครับพี่น้องครับห่างจวบว่าเมื่อนี้งัวอยากโล่งนะครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ
ซื้อง่ายนะครับซื้อได้หลายตัวแน่นอนนะครับพี่น้องครับแล้วเดี๋ยวเฮาสิย่างเบิ่งน้ำกันกับเสี่ยจวบพี่น้องครับห่างจวบนะครับพี่น้องครับ
ครับ
งัวโค้งสเปคเพิ่นซื้อเด้อครับโค้งจอยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ห่างจวบต่อให้หลอดนะครับพี่น้องครับหลอดหมื่นนะครับพี่น้องครับแต่ว่า แม่เพิ่นอยากได้เต็มหมื่นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิปิดกันได้หรือบ่นะครับ เอาวัวจอยวัวโครงนะครับพี่น้องครับ
ห่างจวบเพิ่นซื้อ ต่อแถวรอรับเงินครับพี่น้องครับ ทีมเวียดนามครับพี่น้องครับนี่ละ จุ่มรับเงินนะครับพี่น้องครับหลังจากที่ขายมื้อนี้งัวหลายครับ งัวหลายควายหลายนะครับแต่ว่าราคาบ่พุ่งนะครับมื้อนี้ เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับราคางัว บ่พุ่งปานใดครับพี่น้องครับมื้อนี้ สังเกตเลย หลายๆคนก็จมนะครับ ว่าแต่สิได้กับบ่ได้นะครับบ่ได้เท่าที่ควรนะครับแต่ว่าก็พยายามขายออกนะครับเพื่อที่จะ ไปซื้อตัวใหม่นะครับ ไปซื้อตัวใหม่เอามาแก้นะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับหลายๆคนก็ผิดหวังกับราคางัวนะครับพี่น้องครับ